大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เราชื่อนะคะ ก็อยากจะกินไอติมค่ะ หรือไอศกรีมนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราชื่อนะคะจะมาสอนเกี่ยวกับรสชาติของไอศกรีมนั่นเองค่ะ สิบ รสชาติกันไปเลยนั่นเองนะคะ十种冰淇淋口味อ่าไอติมทั้งหมดค่ะมีทั้งหมด สิบ รสชาติด้วยกันค่ะ รสชาติแรกเลยนะคะ คือรสชาติช็อกโกแลตค่ะอ่ามีใครชอบทานไหมคะไอติมรสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ เราจะใช้คำว่า巧克力巧克力อ่าหรือถัดมานะคะ ถ้าไม่ชอบช็อกโกแลตอาจจะเป็นช็อกโกแลตชิพค่ะอ่าเคี้ยวกรึบๆดีนั่นเองนะคะ ถ้าชอบช็อกโกแลตชิพนะคะ ให้เราพูดว่า巧克力片巧克力片อ่าคำนี้นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะอ่าถ้าชอบรสกาแฟค่ะอ่าหวานๆขมๆนิดๆนะคะ ถ้าเป็นกาแฟค่ะ เราจะใช้คำว่าคาเฟ่คาเฟ่หรือบางคนนะคะ ชอบที่จะกินแบบหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึง ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะอ่าเราใช้คำว่า草莓草莓อ่ะหรือบางคนนะคะอาจจะชอบแนวหวานๆนิดนึง ก็จะเป็นวานิลาค่ะ ถ้าเป็นรสวานิลานะคะ ให้เราใช้คำว่าเซียงเฉาเซียงเฉานั่นเองค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะชอบกินรสเปรี้ยวเลยค่ะอ่านั่นก็คือรสมะนาวค่ะอ่าตอนเด็กๆเราชื่อชอบทานนะคะ หลังจากที่ไปว่ายน้ำเรียนว่ายน้ำนะคะ ชอบกินรสมะนาวค่ะ รสมะนาวค่ะ เราจะใช้คำว่าหนิงเหมิงหนิงเหมิงค่ะ และก็ยังมีรสชาติของไอติมที่สีเขียวเหมือนกันค่ะ แต่รสมันไปคนละทางเลยนั่นเองนะคะ นั่นก็คือรสชาเขียวค่ะอ่าสีเขียวเหมือนกันแต่รสไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นรสชาเขียวนะคะ เราจะใช้คำว่า绿茶绿茶อ่าหรือบางคนนะคะ อาจจะไม่ชอบทานแนวไอติมสีเขียวๆแบบนี้นะคะ อาจจะชอบทานรสรัมเรซินค่ะ มีใครชอบไหมคะอ่ะถ้าเป็นรสรัมเรซินนะคะ เราจะใช้คำว่าหลานหมูผูเถาหลานหมูผูเถาค่ะ หรือเด็กๆนะคะ อาจจะชอบกินรสคุกกี้แอนด์ครีมค่ะ ถ้าเป็นรสชาตินี้นะคะ ให้เราพูดว่า奶油曲奇奶油曲奇อ่ะคำนี้นั่นคือรสคุกกี้แอนด์ครีมค่ะ ค่ะ และรสชาติสุดท้ายนะคะ ที่วันนี้เราชื่อนำมาฝากนั่นก็คือรสมิ้นท์ค่ะ มีใครชอบทานไอศกรีมรสมิ้นท์ไหมคะ ถ้าเป็นรสมิ้นท์นะคะ ให้เราออกเสียงว่า ปัวเหอ ปัวเหอ นี่คือ สิบ รสไอศครีมนะคะ อ่ะ ที่วันนี้เราซื้อนำมาฝากกันค่ะ ไม่รู้นะคะว่าถูกใจใครบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าวันนี้นะคะฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ ค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะพูดสื่อสารภาษาจีนกลางได้นะคะ แม้ว่าคุณจะไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะคะ สามารถลงคอร์สออนไลน์กับครูได้เลยนะคะ หรืออยากเรียนเป็น Privatecoaching สองตัวต่อตัวก็มีค่ะ ค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถทักมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ